จากเจ้าหนุ่มน้อยขี้กลัวในวันนั้น ทุกวันนี้เขากลายเป็นคุณพ่อที่แสนดีไปแล้วจ้า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีนะครับผมสำหรับประเด็นเรื่องอินุยาฉะหรือยาฉะฮิเมะดีนะเอาเป็นยาฉะฮิเมะกันละกันนะครับคือวันนี้ผมจะเอาเรื่องราวของโซตะมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับคือคลิปนี้จะบอกว่าจะเป็นเส้นทางรักก็ไม่เชิงนะครับหรือจะเรียกว่าเป็นประวัติตัวละครก็ไม่ใช่เพราะว่าผมอยากจะเอาเรื่องราวของครอบครัวฮิกุราชิโซตะมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับโดยจะมีตัวโซตะเนี่ยเป็นตัวแกนกลางครับผมแล้วก็ผมอาจจะมีการพูดถึงตัวละครเสริมอะไรพวกนี้ที่มันเกี่ยวข้องกับการที่ว่าโซตะเนี่ยเขายังเป็นตัวละครหลักที่อยู่ในยุคปัจจุบันเพราะว่าคางโงเมะเนี่ยเขามาใช้ชีวิตอยู่ในยุคสงครามเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วก็มีลูกเป็นโมโรฮะอะไรก็ว่าไปแล้วทีนี้เซตโชมารุเขาก็มามีลูกสาวเป็นโทวะแล้วก็เซสึนะแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์จับพลัดจับผลูที่ว่าโทวะเนี่ยหลุดมาที่ยุคปัจจุบันนะครับแล้วก็ได้กลายมาเป็นลูกสาวบุญธรรมของโซตะนั่นเองครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยจะถามว่าโซตะกับโทวะมีความเกี่ยวโยงทางสายเลือดกันไหมก็ไม่มีครับแต่ว่าถ้านับว่าเป็นญาติกันได้ไหมนับว่าเป็นญาติได้เพราะอะไรครับถ้าเรานับไล่เรียงกันดีๆนะครับนั่นก็คือโทวะเป็นลูกสาวของพี่ชายของสามีของพี่สาวตนเองนะครับหรือเรียกให้มันสั้นลงมาอีกนิดนึงเป็นลูกสาวของพี่ชายของพี่เขยเอออย่างนี้ก็เรียกได้เหมือนกันนะครับคือด้วยความที่ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรต่างๆนานามากมายที่ทำให้โซตะเนี่ยเขาก็ดูเป็นตัวละครที่มีบทเด่นขึ้นมาแบบของภาคยาชาฮิเมะมากเลยนะครับวันนี้ผมก็จะเอาประเด็นของโซตะกับครอบครัวของเขาละกันนะครับมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังเนาะแล้วก็ผมอาจจะมีการพูดถึงบทบาทอันนึงที่สำคัญมากๆที่อยู่ในภาคของอินุยาฉะด้วยนะครับนั่นก็คือบทบาทที่เรียกว่ารักแรกของโซตะนะอ่าซึ่งก็อันเนี้ยเอามาเสริมให้ฟังว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโซตะเขาก็ไม่ได้ลงเอยกับคนคนนั้นครับแต่ว่ามีครอบครัวนะครับเป็นน้องโมเอะแล้วก็มีลูกเป็นเมจังอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีการเดินทางมีการเติบโตอะไรมากมายแล้วก็ผมจะมีข้อมูลเสริมให้บางอันที่อาจจะใช้คำว่าไม่ได้เปิดเผยในเนื้อเรื่องนะครับแต่ว่ามีการพูดถึงในโปรไฟล์ของตัวละครเนาะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราก็ไปรู้จักโซตะกันแบบเต็มๆเลยนะครับเรียกว่าเป็นประวัติของโซตะบวกกับเรื่องราวของตัวละครที่เกี่ยวข้องก็ว่าได้นะครับผมก่อนอื่นนะครับโซตะเราต้องรู้จักวัยเด็กของเขาก่อนนะครับว่าวัยเด็กของโซตะเนี่ยเขาก็เป็นน้องชายของคาโงเมะแบบน้องชายแท้ๆเลยใช่ไหมอ่าซึ่งอันเนี้ยเขาก็อาศัยอยู่กับครอบครัวของเขามีแม่แล้วก็มีคาโงเมะแล้วก็มีคุณปู่ใช่ไหมซึ่งโซตะนะครับณเวลานั้นนะเขาอายุน้อยกว่าคาโงเมะหกปีนะครับคือคาโงเมะเนี่ยอยู่มสามใช่ไหมก็อายุสิบห้าแล้วโซตะเนี่ยเขาอยู่ปสามครับผมอายุเก้าขวบนะซึ่งในช่วงจบของ Final Act เนี่ยโซตะเขาก็อายุโตขึ้นนะครับเป็นประมาณมหนึ่งนะครับผมด้วยความที่มันผ่านไปสี่ปีใช่ไหมส่วนคาโงเมะเองก็จบมปลายนะครับก็ได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับอินุยาชะก็ว่ากันไปนะครับคือต้องบอกว่าตัวของโซตะนะครับเขามีความฝันนะเขาอยากเป็นนักบอลครับผมเออแต่ว่าการที่เขาอยากเป็นนักบอลแล้วทีนี้เขามีความฝันแบบนี้แม่เขาเนี่ยกลับอยากให้เขาเป็นหมอเออซึ่งแบบว่าช่วงนั้นเนาะอาจจะเป็นแบบยุคสมัยหรือเปล่าเนาะที่ว่าเอ้ยเป็นหมอแล้วมันจะดูเก๋ดีในยุคนั้นนะครับเออก็เลยแบบมีแบบใส่กิมมิคเล็กๆว่าแม่อยากให้เป็นหมอนะอะไรเงี้ยนะครับส่วนของคุณปู่นะครับคุณปู่เนี่ยอยากให้ทำอะไร อยากให้โซตะเนี่ยมาสืบทอดศาลเจ้าฮิกุราชิครับซึ่งอย่าลืมว่าทุกคนที่อยู่ในบ้านของตระกูลฮิกุราชิเนี่ยก็คือดูแลศาลเจ้าฮิกุราชิมาซึ่งมันก็มีอะไรสำคัญสำคัญมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นบ่อกินกระดูกที่สืบทอดมาใช่ไหมต้นไม้แห่งกาลเวลาก็มีนะครับหรือจะเป็นแบบพวกโกดังเก็บของเก่าของคุณปู่อะไรเงี้ยก็มีมากมายนะครับอ่าซึ่งอันเนี้ยก็มีความฝันกันไปคนละแบบและทีนี้เนี่ยโซตะเขาก็รู้จักอินุยาฉะในฐานะที่ว่าเป็นพี่ชายหูหมานะครับแล้วก็มีการเจอกันมีการพูดคุยกันและทีนี้เนี่ยเหตุการณ์สำคัญระหว่างโซตะกับอินุยาฉะนั่นก็คือการที่โซตะเนี่ยจะให้อินุยาฉะเป็นโค้ชให้นะครับกับการที่ว่าเขาไปหลงรักเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าฮิโตมิจังนะครับฮิโตมิจังเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมชั้นของโซตะนะครับนั่งใกล้ๆกันเนาะแล้วก็โซตะเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาปลาบปลื้มเด็กผู้หญิงคนนี้จังเลยก็เลยแบบอยากให้อินุยาฉะเนาะซึ่งเป็นต้นแบบที่ดีมากเลยนะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยคังโงเมะกับอินุยาฉะก็ดูรักกันดีใช่ไหมอ่าแล้วเขาก็เลยขอให้แบบทั้งอินุยาฉะแล้วก็คังโงเมะมาเป็นโค้ชช่วยสอนความรักให้หน่อยนะครับปรากฏว่าตอนแรกก็กลัวๆเพราะว่าฮิโตมิจังเขาดูแบบชอบคนเข้มแข็งชอบคนที่ดูเป็นสุภาพบุรุษหน่อยแต่ว่าตัวโซตะยังไม่ค่อยมีจุดนั้นเลยนะครับด้วยความที่เขาเองเป็นคนขี้ขลาดมากนะครับคือแบบเป็นคนที่กลัวความมืดแล้วก็เป็นคนดูไม่ค่อยมีความกล้าสักเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นโปรไฟล์ตั้งต้นที่เราได้เห็นว่าพอมีปีศาจโผล่มาที่โลกยุคปัจจุบันบ้างอย่างเงี้ยโซตะเขาก็จะกลัวๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็รวบรวมความกล้าไปสารภาพรักกับฮิโตมิจังได้แล้วก็ได้เป็นแฟนกันด้วยนะครับซึ่งผมจะบอกว่าในฉากที่แบบเป็นแฟนกันตรงเนี้ยอินุยาฉะกับคังโงเมะก็ยืนดูอยู่ห่างๆนะครับแล้วแบบพอน้องชายของตัวเองที่แบบอยู่ปสามอยู่เนาะนะครับไปสารภาพรักเด็กผู้หญิงแล้วก็ดูกอดกันหวานซึ้งมันทำให้คังโงเมะกับอินุยาฉะก็เหมือนกับผมใช้คำว่ามีอารมณ์มันจะเกินไปไหมนะครับก็ดูแบบว่ามันเขินๆกันนะว่าเอ้ยเราสองคนก็ดูรักกันดีเนาะอะไรเงี้ยนะครับเออก็เป็นกิมมิคตลกๆนะครับซึ่งตรงนั้นน่ะถือว่าเป็นบทบาทเรื่องราวความรักหรือเป็นแบบ episode ที่ผมใช้คำว่าเป็นของโซตะโดยสมบูรณ์เลยนั่นเองนะอ่าถือว่าเป็น episode ที่น่าสนใจครับทีนี้น่ะพอเรื่องราวมันมีการผ่านไปผ่านมามากมายใช่ไหมครับก็อาจจะมีโซตะโผล่มาเล็กๆน้อยๆมาแซวพี่ชายหูหมาบ้างอะไรเงี้ยตอนกลับไปยังยุคปัจจุบันนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะไม่มีบทบาทอะไรที่สำคัญนอกจากนี้ละนะครับก็ข้ามมายังของภาคยาฉะฮิเมะเลยภาคยาฉะฮิเมะนะครับผมอย่างแรกนะครับโซตะก็คือโตมาแล้วทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาดูมีความสุขุมนุ่มลึกมากกว่าที่เราเคยเห็นในของภาคอินุยาฉะนะครับซึ่งการที่เขามีความสุขุมนุ่มลึกอย่างเงี้ยมันก็คงเป็นเรื่องปกติที่ว่าเขาเติบโตมาพร้อมกับที่ว่าได้เห็นแบบพี่สาวเป็นแบบอย่างนะครับการที่ว่าเขาเห็นคังโงเมะเป็นพี่สาวเป็นแบบอย่างที่แบบดูมีความเข้มแข็งแล้วก็มีพี่เขยอย่างอินุยาฉะที่แบบดูมีความเข้มแข็งดูมีความสง่าสมเป็นลูกผู้ชายอย่างนี้มันก็คงทำให้โซตะซึมซับมาตั้งแต่เด็กแล้วพอเติบโตขึ้นมาปุ๊บไอ้ความกล้าที่ได้รับการฟูมฟักมาจากคนใกล้ตัวแบบนั้นน่ะมันก็เลยเติบโตขึ้นมาด้วยนะครับโซตะเนี่ยเขามีการเติบโตขึ้นมาเมื่อกี้ทุกคนจำอาชีพที่ผมบอกได้ไหมอาชีพที่เขาอยากเป็นคือเป็นนักบอลครับผมแล้วก็แม่อยากให้เป็นหมอส่วนคุณปู่เนี่ยอยากให้สืบทอดศาลเจ้านะครับสรุปว่าโซตะไม่ได้เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเลยครับผมคืออาชีพเนี่ยไม่ได้มีการบอกอย่างชัดเจนว่าเป็นอะไรนะครับแต่ว่าเข้าใจว่าทำงานเกี่ยวกับพวกแบบพิพิธภัณฑ์นะครับพิพิธภัณฑ์ที่เก็บพวกของกงของเก่าอะไรเงี้ยแล้วตัวโซตะเนี่ยเขามีการรับฝากอาวุธชิ้นหนึ่งมามันชื่อว่าดาบคิคุจูมนจิครับผมซึ่งถือว่าเป็นแบบสมบัติแห่งชาติเลยนะอ่าซึ่งรับมาแล้วก็ตรงเนี้ยมันตัวโทวะเอาไปใช้เป็นอาวุธในภายหลังนะครับแม้ว่าตอนแรกที่เห็นเนี่ย ดาบคิคุจูมนจิอันนี้มันเป็นของปลอมหรือเปล่าเพราะว่าใช้ปะทะกับปีศาจกันซึ่งซึ่งหน้าตอนที่โมโรฮะกับเซซึนะมาที่ยุคปัจจุบันเนี่ยคือแบบพังเลยอะไรเงี้ยนะครับเออก็ถือว่าตัวโซตะเนี่ยอธิบายได้ว่าเขาทำงานอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพิพิธภัณฑ์ทีนี้เนี่ยเขาก็มีครอบครัวนะครับคือต้องบอกว่าคนแรกที่ต้องพูดถึงเลยก็คือโมเอะนั่นเองนะโมเอะเนี่ยเป็นภรรยาของโซตะนะครับก็ไม่ได้มีการบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาขนาดนั้นว่าไปรักกันได้ยังไงเนาะไม่ได้มีรายละเอียดแต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวสื่อให้เห็นเลยว่าคนที่เคยดูอนิเมะมาจริงจังนะครับจะจำได้ว่าเขาแบบเคยคบกับฮิโตมิจังมาก่อนถูกปะแต่ว่าเอ้าโมเอะจังมายังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าตรงเนี้ยมันก็คงจะต้องบอกเล่าแหละว่าเรื่องราวของเด็กป สามอะครับที่เขาไปมีรักแรกเป็นฮิโตมิจังผมไม่รู้ว่ามันเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมดูสถิติมาดูคนที่ออกรายการทีวีนู่นนี่นั่นมีการเล่าประสบการณ์อะไรเงี้ยผมฟังประสบการณ์คนมาผมก็จะสังเกตได้ว่าความรักที่เกิดขึ้นในวัยประถมนะครับถ้าเกิดว่าคุณสมหวังกับคนที่คุณหลงรักวัยประถมได้เนี่ยคือคุณแบบสุดยอดเป็นหนึ่งในพันหนึ่งในหมื่นได้เลยเพราะว่ามันเกิดขึ้นยากนะครับเพราะว่าคนเราเวลาโตขึ้นไปมันก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตไปเจอคนใหม่ๆไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆใช่ไหมครับมันก็มีโอกาสที่จะเลิกรากันไปได้นั่นแหละครับมันก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่อธิบายได้ว่าทำไมโซตะถึงได้เลิกกับฮิโตมิจังมาแล้วก็ได้มาเจอกับโมเอะในท้ายที่สุดนะครับซึ่งก็ไม่แน่ด้วยนะว่าเขาเลิกกับฮิโตมิจังไปแล้วมาเจอกับโมเอะเลยเขาอาจจะมีแฟนคนอื่นมาก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าโอเคณวันนี้ได้มาลงเอยกับโมเอะจังแล้วนะครับซึ่งโมเอะก็ถือว่าเป็นภรรยาที่ดีๆนะครับคือนิสัยเนี่ยผมใช้คำว่าเข้ากับโซตะได้เป็นอย่างดีเลยด้วยความที่เขาก็ดูมีความชิลมีความนิ่งในสไตล์ของเขานะครับไม่ใช่แบบเป็นผู้หญิงที่โวยวายอะไรเงี้ยซึ่งตัวโซตะเนี่ยอย่างที่บอกครับผมทำงานเกี่ยวข้องกับพวกพิพิธภัณฑ์ของเก่าอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับอุปกรณ์ยุคโบราณเครื่องสมบัติแห่งชาติอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นอาชีพของโซตะไปแต่ว่าถ้าเป็นโมเอะเขาจะมีอาชีพเป็นนักไวโอลินอาชีพเลยครับผมอ่าซึ่งใช้คำว่าเป็นนักไวโอลินที่มีชื่อเสียงด้วยนะครับอันนี้คือแบบในโปรไฟล์มีการบอกเลยนะว่ามีชื่อเสียงนะครับเรียกว่าโด่งดังประมาณหนึ่งนั่นเองนะแล้ววิชาไวโอลินนี้เนี่ยเขาได้มีการส่งต่อให้กับเซซึนะได้เป็นอย่างดีเลยครับแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเราไปขยายกันทีหลังเนาะก็ให้เห็นว่าสมาชิกครอบครัวของโซตะคุณปู่ก็ยังอยู่เนาะคุณปู่ก็อาจจะมีอาการป่วยไปตามวัยบ้างส่วนคุณแม่เนี่ยก็คือเป็นคุณแม่ก็มีอายุเยอะขึ้นนะแล้วก็โซตะก็มามีภรรยาใช่ไหมครับซึ่งการมีโมเอะนะครับแน่นอนว่าเดี๋ยวเขาก็จะมีลูกกันถูกไหมแต่ก่อนที่เขาจะมีลูกกันตรงเนี้ยวันหนึ่งโซตะก็ได้มีการพานพบแห่งโชคชะตานะครับนั่นก็คือได้มาเจอกับโทวะครับซึ่งด้วยความที่โซตะเองเขามีประสบการณ์นะครับในการที่ว่าเห็นคนข้ามเวลามาเรื่อยๆเลยเนาะก็คืออย่างอินุยาฉะกับคาโงเมะอย่างเงี้ยเหมือนกับโซตะเขาตระหนักได้อย่างหนึ่งทันทีเลยว่านี่คือเด็กที่มาจากยุคของอดีตกาลซึ่งก็คือยุคสงครามนั่นเองก็คือเป็นโทวะที่ข้ามเวลามาจากอุบัติเหตุที่ได้เจอตอนไฟไหม้ป่านะครับตอนนั้นก็คือพลัดพรากจากเซซึนะไปใช่ไหมแล้วพอได้มาเจอกับโซตะปุ๊บโซตะเหมือนกับรู้ทันทีว่าเด็กคนนี้มาจากยุคสงครามแล้วก็ได้มีการช่วยโทวะตามหาเซซึนะเพราะว่าตอนนั้นที่จริงแล้วเนี่ยก็คงไม่ได้เป็นการตามหาแบบว่าสุ่มสี่สุ่มห้า อาจจะเป็นแบบโทวะอาจจะคิดนะว่าน้องสาวอย่างเซซึนะเนี่ยมีการหลุดมายังยุคปัจจุบันด้วยกันหรือเปล่าใช่ไหมอ่ะก็ช่วยกันหาไปสุดท้ายก็หาไม่เจอครับและด้วยความที่โทวะเขามีปมตรงนี้ว่าเขาอยากจะหาน้องสาวของเขาเขาก็พยายามหาน้องสาวของเขาอย่างเซซึนะอยู่ตลอดเวลาเลยจนวันหนึ่งที่ใช้ชีวิตร่วมกับโซตะไปก็มีการเรียกโซตะป้าป๋าอย่างเป็นทางการโมเอะก็เรียกเป็นโมเอะมาม่าไปเลยนะครับผมก็คือเหมือนกับเป็นลูกบุญธรรมของบ้านฮิกุราชิไปณเวลานั้นครับทีนี้วันหนึ่งนะครับก็ได้มีการเกิดของน้องเมย์ขึ้นมาแล้ววันหนึ่งนะครับน้องเมย์ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมานะครับซึ่งน้องเมย์ก็เป็นลูกแท้ๆของโซตะแล้วก็โมเอะนั่นเองนะซึ่งน้องเมย์เกิดมาปุ๊บเนี่ยเรียกว่าตัวของโทวะเขาก็มีความรู้สึกว่าแบบผูกพันกับน้องสาวคนนี้ด้วยความที่เขาอะเคยมีน้องสาวใช่ไหมแต่ว่าเขาก็มีความขัดแย้งอยู่ในใจตลอดเวลาเลยนะครับว่าตัวของเมย์ที่โทวะเขารู้สึกผูกพันเนี่ยมันผูกพันเพราะว่าตัวเองเนี่ยอยากมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเอาเมจังเป็นตัวแทนของเซซึนะน้องสาวของตัวเองจริงๆหรือเปล่านะครับผมอ่ะก็ถือว่ามีความรู้สึกเนี้ยเก็บกอดมาตลอดเวลาเลยนะครับก็ถือว่าเติบโตมากับโซตะด้วยประการฉะนี้โดยที่ว่าความเป็นครึ่งอสูรของโทวะเนี่ยครับเขาก็มีการบอกเล่าให้ฟังกับโมเอะด้วยนะอธิบายให้ภรรยาฟังเนาะว่าเออเนี่ยผมเคยบอกแล้วนะว่าปีศาจมันมีอยู่จริงผมเคยมีพี่เขยพี่เขยเขาเป็นครึ่งอสูรนะแล้วก็น้องโทวะเนี่ยก็ไม่ใช่เด็กธรรมดาด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็มีการอธิบายเรื่องราวตรงนี้ให้กับโมเอะฟังซึ่งตัวนี้ผมจะใช้คำว่าโมเอะเขาก็มีความใจกว้างของเขานะครับไม่ได้แบบปฏิเสธโซตะว่ามันไม่มีอยู่จริงหรอกนะอะไรเงี้ยนะครับส่วนโทวะเองด้วยความที่เขาเป็นครึ่งอสูรตัวของโซตะเองก็จะรู้ว่ามีพลังที่แบบเกินมนุษย์มนาแน่นอนจากการที่ได้เห็นอินุยาฉะมาใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยด้วยความที่โทวะเขามีพลังของครึ่งอสูรแล้วพลังที่มันเกินมนุษย์มนาแล้วนะครับพลังกายที่มหาศาลอะไรพวกนี้มันก็เลยทำให้โซตะต้องมีการตั้งเงื่อนไขว่าโทวะจะต้องไม่ใช้พลังอสูรต่อหน้าใครเป็นอันขาดนะอ่านี่คือเป็นสัญญาระหว่างโทวะกับป้าป๋าโซตะนั่นเองนะครับอ่าซึ่งก็ระหว่างที่มีการใช้ชีวิตกับป้าป๋าโซตะแล้วก็มาม่าโมเอะไปใช่ไหมเมจังก็โตขึ้นมาก็ได้กลายเป็นพี่สาวน้องสาวที่มีความฟรุ้งฟริ้งซึ่งกันและกันนะครับตัวโซตะเองเขาก็เลี้ยงดูลูกสาวมาเป็นอย่างดีนะจนถึงวันหนึ่งก็เรียกว่าวันแห่งโชคชะตาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่โมโรฮะกับเซซึนะก็หลุดมายังยุคปัจจุบันเหมือนกันซึ่งการเจอกันครั้งนี้นะครับเราจะได้เห็นว่าอ๋อมีคุณแม่แล้วก็คุณปู่มาอยู่ในเหตุการณ์ก็อย่างที่บอกครับในภาคอินุยาฉะเขาชินมาหมดแล้วเวลาที่เห็นครึ่งอสูรเห็นอะไรข้ามกาลเวลามาอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ได้มีความตกใจอะไรใช่ไหมครับอ่าแล้วทีนี้ก็ได้มีการสืบสาวกันไปอ๋อนี่คือลูกของคังโงเมะเองสินะเออก็มีการได้ทำความรู้จักกันนะครับแล้วก็มีอยู่ระยะเวลาหนึ่งเนาะช่วงแรกที่แบบว่าสู้กับปีศาจตะขาบแล้วก็หลุดมายังยุคปัจจุบันทั้งสามยาฉะฮิเมะเนี่ยเขาก็ได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับบ้านฮิกุราชิโซตะครับอ่าซึ่งตอนนี้ผมต้องบอกว่าบ้านฮิกุราชิโซตะนะครับคือเขามีการอยู่แยกออกมาจากบ้านของศาลเจ้าฮิกุราชิแล้วนะอ่าซึ่งทุกคนจะจำได้นะว่าบ้านที่อินุยาฉะไปประจำประจำนั่นนะครับก็คือคุณแม่คุณปู่ยังอยู่ที่นั่นแต่ว่าพอโซตะเขาโตขึ้นมาทำงานเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไปอยู่แมนชั่นของเขาเองนะครับไปซื้อคอนโดอะไรพวกเขาก็ไปอยู่แมนชั่นของเขาเองนะครับซึ่งแมนชั่นนั้นตอนแรก ซึ่งแมนชั่นนั้นก็ใช้คำว่าอยู่กันสี่คนนะครับก็คือมีเป็นโซตะโมเอะเมจังแล้วก็โทวะและทีนี้ก็มีสองคนเพิ่มขึ้นมาก็คือเพิ่มโมโรฮะกับเพิ่มเซซึนะมาเนาะตรงนี้เราจะได้เห็นว่าเออแบบมันก็อยู่มันก็อบอุ่นกันดีเนาะไม่ได้รู้สึกแปลกอะไรแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าตัวของโมเอะเนี่ยเขามีของอ่ะเขาเก่งไวโอลินใช่ไหมเขาก็อยากจะสอนไวโอลินให้กับเด็กผู้หญิงสักคนหนึ่งอ่ะก็สอนให้กับเซซึนะซึ่งเซซึนะก็เรียนรู้ไวโอลินอย่างรวดเร็วมากซึ่งลักษณะของคนที่เรียนแบบเครื่องดนตรีเร็วขนาดนี้ก็คาดเดาได้ว่าตัวของเซซึนะน่าจะมี perfect pitch นั่นเองนะครับ perfect pitch คือการที่สัมผัสพวกโน้ตดนตรีอะไรพวกนี้ได้ค่อนข้างเร็วซึ่งตัวโมเอะเองก็มี perfect pitch เหมือนกันนะครับในการที่จะแบบรู้เรื่องของตัวโน้ตดนตรีได้เป็นอย่างดีเลยแล้วก็ได้มาเจอกับเซซึนะอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอัจฉริยะที่เขาถูกใจมากเลยเนาะแต่ว่าเมื่อได้มีเซซึนะกับโมโรฮะมาอยู่ในยุคแห่งนี้แล้ววันหนึ่งก็ต้องกลับไปครับผมเพราะว่าตอนนั้นโทวะมีภารกิจที่จะต้องเอาความทรงจำของเซซึนะที่ถูกผีเสื้อแห่งความฝันดูดกลืนไปเนี่ยกลับคืนมาเพื่อที่เพื่อที่ว่าเซซึนะจะได้จำพี่สาวคนนี้ได้นั่นเองแล้ววันจากลาก็มาถึงครับผมอ่าซึ่งพอมีการจากลาซึ่งจะเป็นช่วงประมาณตอนสามตอนสี่เลยครับผมที่มีการจากอำลากันและโทวะก็จะต้องกลับไปที่ยุคสงครามเนาะก็มีการร่ำลากับโซตะนะครับแล้วคนที่เสียใจมากที่สุดเลยก็คือเมจังครับผมเมจังด้วยความที่น้องยังเป็นเด็กอยู่นะครับแล้วก็ผูกพันกับพี่สาวโทวะมาแล้วก็ได้มีพี่สาวเพิ่มมาอีกตั้งสองคนแน่แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องจากลากันอย่างเงี้ยก็เป็นธรรมดาครับผมที่เด็กตัวน้อยๆจะรู้สึกเสียใจนะแต่ว่าก็ปลาบปลื้มนะครับที่ได้มีพี่สาวดีๆทั้งสามคนนี้นะแล้วก็การจากลาก็ได้เริ่มขึ้นนะครับพวกทั้งสามยาชาฮิเมะก็ได้กลับไปที่ยุคสงครามนั่นเองครับซึ่งโซตะเองเขายินดีมากที่โทวะจะได้ไปทำสิ่งที่ตัวเองต้องการทำในขณะที่โทวะเองก็ห่วงความรู้สึกของโซตะว่าเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กแล้วอยู่ๆวันนึงจะไปก็ไปอะไรเงี้ยนะครับโทวะเองเขาก็รู้สึกแบบว่าเกรงใจรู้สึกผิดกับตรงนี้เหมือนกันว่าแบบจะไม่ได้อยู่กับป้าป๋าโซตะแล้วใช่ไหมแต่ว่าโซตะเองแบบเข้าใจทุกอย่างโทวะทำใจให้สบายนะกลับไปทำภารกิจของตัวเองให้เสร็จสิ้นนะนะครับก็มีการ cheer up ลูกสาวคนนี้เป็นอย่างดีเลยนะครับและทั้งสามยาชาฮิเมะก็กลับไปยังยุคสงครามครับผมซึ่งก่อนจะเข้าประเด็นถัดไปเดี๋ยวผมขอแถมประเด็นหนึ่งนะครับเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องคืนเดือนดับของโทวะทุกคนรู้ไหมว่าโทวะนะครับตอนที่เขาอยู่ในยุคปัจจุบันเขาไม่เคยมีคืนเดือนดับหรือเป็นช่วงที่แบบผมดำเลยนะเพราะตามคำพูดของปู่เมียวกะปู่เมียวกะบอกว่าโทวะเป็นตัวตนที่ถือกำเนิดขึ้นมาในยุคสงครามนะครับถ้าเกิดว่าไปอยู่ในยุคปัจจุบันซึ่งไม่ใช่ยุคโลกเกิดของตัวเองเนี่ยก็เลยทำให้ไม่มีคืนเดือนดับนั่นเองครับโทวะก็จะผมขาวตลอดเวลาเลยนะแต่พอกลับมายุคสงครามปุ๊บดันมีคืนเดือนดับผมดำซะอย่างนั้นเลยครับผมในขณะที่โมโรฮะเป็นลูกเสี้ยวไม่มีคืนเดือนดับครับแล้วก็เซซึนะที่ถูกผีเสื้อแห่งความฝันชิงความฝันไปก็ไม่มีคืนเดือนดับเหมือนกันครับผมอ่าทีนี้พอทั้งสามยาชาฮิเมะเขากลับไปปุ๊บโซตะเองก็ใช้ชีวิตอยู่กันสามแม่ลูกตามปกตินะครับซึ่งก็จะมีแบบมีไปเยี่ยมเยียนคุณปู่บ้างนะครับไปเยี่ยมเยียนคุณแม่บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าบ้านอย่างที่บอกเนาะโซตะอยู่แมนชั่นแล้วก็แม่อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีการแบบใช้ชีวิตกันตามปกติไปนะครับแล้วทีนี้มันก็จะมีตัวละครตัวหนึ่งได้มาเจอกับโซตะบ้างเป็นบางครั้งนะครับในยุคปัจจุบันก็คือคิรินโอซามุนั่นเองครับซึ่งการเจอกันของคิรินโอซามุกับโซตะเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรครับผมตัวของคิรินโอซามุเนี่ยเขาเป็นร่างแยกของคิรินมารุที่ได้มีการมาเฝ้าดูโลกใบนี้นะครับแล้ว ตามโปรไฟล์ครับเขาบอกว่าคิรินโอซามุเป็นผู้ที่หลงรักมนุษย์นะรักในแบบว่าพวกมนุษยชาติอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบมีการทำเป้าหมายใหญ่ในตอนท้ายของยาฉะฮิเมะเลยนะนั่นก็คือการที่จะทำให้ปีศาจทั้งหมดหายไปจากโลกนี้ครับผมอ่าแต่ว่าอันนั้นเป็นเรื่องราวของคิรินโอซามุที่จะยังไม่พูดกันละกันแต่ว่าสิ่งที่เขาได้มาพูดกับโซตะนะครับนั่นก็คือการที่เขาได้เห็นดาราอสูรกำลังขับเคลื่อนมาใกล้บริเวณโลกนี้แล้วนะครับซึ่งเป็นดาราอสูรที่จะปรากฏตัวขึ้นมาทุกๆห้าร้อยปีนั่นเองแต่ว่าโซตะไม่เห็นครับผมใช้คำว่ามนุษย์น่ะไม่เห็นเลยว่าดาราอสูรกำลังเข้าใกล้มาแต่ว่าคิรินโอซามุที่มีพลังของคิรินมารุนี้เขารู้ว่าดาราอสูรกำลังใกล้มาและมันจะเป็นหายนะของโลกมนุษย์นั่นเองครับก็ได้มีการมาเจอมาทักทายกันบ้างเพราะว่าคิรินโอซามุเองเขาก็เป็นอาจารย์ของโทวะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์มาคุยกับผู้ปกครองอันนี้ถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับแล้วก็มีภารกิจที่ทั้งสามยาชาฮิเมะต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งจนได้ในซีซั่นสองนะครับพอได้กลับมาปุ๊บแน่นอนครับผมป้าป๋าโซตะก็ต้องมีการต้อนรับกันเป็นอย่างดีแล้วคุณแม่โมเอะนะครับก็มีการต้อนรับอัจฉริยะอย่างเซซึนะนะครับผมผู้ที่สามารถเรียนไวโอลินได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ปลาบปลื้มมากกับว่าไวโอลินที่ให้เซซึนะไปตั้งแต่ตอนนู้นเลยครับผมตอนช่วงตอนสามตอนสี่ที่กลับมายังยุคสงครามอย่างเงี้ยเซซึนะก็มีการเก็บดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะแล้วก็มีการสีไวโอลินให้พวกโทวะให้โมโรฮะฟังอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งที่ปลาบปลื้มมากๆโดยเฉพาะใครครับที่ควรจะปลาบปลื้มมากที่สุดนั่นก็คือน้องเมย์นั่นเองนะครับผมน้องเมย์ก็ปลาบปลื้มได้เจอกับพี่สาวทั้งสามอีกแล้วดีใจจังเลยนะแต่ทีนี้ก็มีเรื่องราวการที่เตรียมกำจัดดาราอสูรใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะมีภารกิจหนึ่งที่โมเอะเขาต้องไปเล่นดนตรีให้กับวงไอดอลซึ่งเป็นไอดอลที่ครั้งหนึ่งอะโทวะเคยไปเจอบรรพบุรุษของเขาซึ่งก็คือคุณจูเลียนนั่นเองนะครับอ่าแต่ว่าเนี่ยไม่ใช่สาระสำคัญครับก็มีการแบบไปช่วยปราบปีศาจที่อยู่บริเวณนั้นบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ทีนี้เนี่ยความตลกของสามยาชาฮิเมะเวลาที่มันอยู่ยุคปัจจุบันก็คือเป็นคำแนะนำของทั้งโซตะแล้วก็ของพวกคุณปู่คุณแม่ใหญ่นะครับคุณแม่ใหญ่ก็คือคุณแม่ของโซตะกับคุณแม่ของคาโงเมะใช่ไหมเออก็คือแบบแนะนำว่าถ้าเกิดว่าจะไปเดินเล่นในเมืองอะไรพวกนี้ระวังเพราะว่าชุดของพวกเธอนั้นมันสะดุดตามากๆเลยก็มีการเปลี่ยนแปลงชุดไปนะครับคือแบบตลกมากพอเป็นแบบพวกสามยาชาฮิเมะปุ๊บการแต่งตัวมันก็จะดูโอ่อ่านิดนึงในขณะที่สมัยของอินุยาฉะครับการปลอมตัวคือการใส่หมวกเท่านั้นเองนะซึ่งก็มีการดำเนินภารกิจนะครับกำจัดดาราอสูรไปพร้อมกับที่มีคิรินโอซามุอยู่ในเหตุการณ์และทีนี้คิรินโอซามุเนี่ยเขาก็ข้ามผ่านกาลเวลาไปก่อนครับผมแต่ว่าโมโรฮะโทวะเซซุนะยังอยู่บนโลกนี้อยู่ใช่ไหมและทีนี้เนี่ยมันก็ต้องเป็นอีกเหตุการณ์สำคัญหนึ่งที่ว่าพวกโทวะจะต้องกลับไปที่ยุคสงครามนะครับเพราะว่าตอนนี้คิรินโอซามุเขากลับไปเขาไปทำอะไรก็ไม่รู้และที่โลกนั้นเป็นยังไงก็ไม่รู้ก็เลยต้องกลับไปการร่ำลาอีกครั้งหนึ่งก็มาถึงครับผมโดยที่ว่าตัวของเมจังเขาเนี่ยก็ตัดสินใจแล้วว่าครั้งนี้หนูจะไม่ร้องไห้แล้วหนูจะยิ้มส่งพวกพี่ๆเป็นอย่างดีเลยก็ไม่ร้องไห้นะครับแต่ว่าน้ำตาไหลปริ้มเลยนะครับน้องสาวก็ถือว่าเป็นอีก moment ซึ้งๆหนึ่งที่ผมบอกได้เลยว่าพอมีเมจังปุ๊บแบบรู้สึกว่ามันจะเสริมความแบบซาบซึ้งที่มีต่อตัวละครแบบภาพรวมได้ดีมากเลยนะครับแล้วในช่วงเวลาของการลาจากนะครับอันนี้ผมชอบแบบประทับใจมากเลยประทับใจสองมุมสองตัวละครครับตัวละครแรกคืออาคุรุตัวที่สองคือโซตะครับใครไม่รู้จักอาคุรุไปดูคลิปอาคุรุได้นะครับผมเคยทำไว้แล้วเหมือนกันนะครับขอขายหน่อยนะครับคือตอนนั้นเนี่ยพลังแห่งการข้ามกาลเวลามันไม่เหลือแล้วครับผมไม่สามารถหาวิธีอื่นที่จะข้ามกาลเวลาไปได้วิธีเดียวที่จะข้ามกาลเวลาณตอนนั้นได้นั่นก็คือยืมพลังของอาคุรุนั่นเองครับ อาคุรุเนี่ยเขาก็ใช้พลังเฮือกสุดท้ายของเขาในการที่จะเปิดประตูเวลาให้โทวะโมโรฮะแล้วก็เซซึนะกลับไปยังยุคสงครามนะครับซึ่งการเปิดประตูครั้งนี้ก็ทำให้อาคุรุต้องถึงแก่ชีวิตครับผมหมดพลังปุ๊บชีวิตก็ดับสูญไปก็เรียกว่าเป็นการทำเพื่อสามยาฉะฮิเมะแบบเต็มรูปแบบเลยนั่นเองเนาะทีนี้นะครับในตรงในตรงนั้นการจากลาก็คือต้องลาจากกับทั้งคุณปู่เนาะคุณแม่ใหญ่คุณแม่โมเอะแต่ว่าคนที่ลาจากกันได้ซึ้งที่สุดเลยก็คือจะเป็นโทวะกับโซตะครับผมเหมือนเป็นการลาจากที่เป็นความรู้สึกว่าจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วอย่างเงี้ยครับแล้วก็โซตะก็มีการบอกกับโทวะนะว่าไม่ว่าโทวะจะเป็นใครไม่ว่าโทวะจะอยู่ที่ไหนโทวะเป็นลูกสาวของป๊าป๊าโซตะนะและตัวเนี้ยมันเหมือนกับเป็นภาพย้อนวัยไปว่าโทวะได้เจอกับโซตะตอนที่ว่าโทวะยังเป็นเด็กอยู่เลยแล้ววันเนี้ยโทวะโตขึ้นมาเป็นสาวแล้วแล้วก็มีเป้าหมายของตัวเองได้ดูแลน้องสาวของตัวเองได้ตามหาน้องสาวของตัวเองจนเจอแล้วแล้วก็ได้ทวงคืนน้องสาวของตัวเองมาได้สำเร็จแล้วแล้วตอนเนี้ยเขากำลังจะล่ำลาพ่อบุญธรรมของเขาซึ่งถ้าเอาแบบความสนิทสนมจริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะสนิทสนมกับเซโชมารุนั่นแหละเพราะว่าลักษณะการเลี้ยงดูของโซตะกับเซโชมารุมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับผมเออก็ถือว่าเป็นความผูกพันอีกอันนึงที่โทวะเขามีกับโซตะและโซตะก็มีกับโทวะนะครับซึ่งผมอยากให้ทุกคนไปดูซีนนี้นะครับซึ่งช่วงของการอำลาเนี่ยมันจะอยู่ตอน ยี่สิบเอ็ด ของซีซั่นสองครับผมเออซึ่งก็เป็นการอำลาที่ซาบซึ้งนะครับระหว่างโซตะกับโทวะแล้วก็ล่ำลากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งสามยาชาฮิเมะก็กลับไปยังยุคสงครามครับผมแล้วก็เหล่าคนที่ยังอยู่ในยุคปัจจุบันก็ใช้ชีวิตกันต่อไปนั่นเองครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวการที่ว่าไปช่วยริองที่เป็นลูกสาวของคิรินมารุนะครับเพราะว่าตอนนั้นคิรินโอซามุมันก็กลับไปทำเรื่องเหมือนกันครับผมมีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เรายังพูดถึงแค่โซตะก่อนก็จะขอจบคลิปนี้ลงณจุดๆนี้นะครับผม <laughs> ถือว่าเป็นเรื่องราวของโซตะในภาพรวมที่เราได้เห็นกันในภาคยาชาฮิเมะนะครับแทบไม่น่าเชื่อเลยนะว่าครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นแบบเด็กที่ขี้แยเด็กขี้กลัวแล้วก็ดูแบบต๊องๆนะครับผมพี่ชายหูหมาพี่คาโมเมะอะไรเงี้ยนะครับเออแต่ว่าวันนี้เขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วก็เป็นป้าป๋าเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ยิ่งใหญ่แล้วนะผมใช้คำนี้ได้เลยนะครับกับการที่ว่าเขาสามารถเลี้ยงดูแบบลูกครึ่งอสูรที่เป็นลูกสาวแท้ๆของเซโชมารุปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ได้ขนาดเนี้ยผมว่าก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสำหรับโซตะนะถ้าผู้ชมดูแล้วคิดเห็นยังไงนะครับมีความประทับใจอะไรเกี่ยวกับตัวโซตะบ้างอย่างนี้มีข้อมูลอยากมาพูดคุยมาเพิ่มเสริมเติมแต่งตรงไหนก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะก็หวังว่าจะสนุกกันนะครับกับการทำตัวละครตัวหนึ่งที่ผมใช้คำว่ามีการเติบโตเป็นอันดับต้นๆที่เห็นได้ชัดมากที่สุดเมื่อเทียบกับของภาคพ่อนะครับแล้วก็มาอย่างภาคลูกแห่งนี้นะนั่นก็คือฮิกุราชิโซตะคนนี้นี่เองนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ